อาการบาดเจ็บเป็นไงบ้างเห็นดูเหมือนมีเลือดออก
ก็โดนเหมือนจะโดนเนื้อข้างในอะพี่เนื้อเห็นเนื้อขาว โดนแล้วมันโดนซ้ำประมาณ สองสาม รอบโดนตรงที่เก่าเลย
วันนี้ก็โดนจู่โจมทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนพวกเขาจะยั่วอารมณ์มากกว่าครับ แต่ก็ดีใจอาใช่ครับที่ไม่เสียประตูด้วยครับ
สกอร์นี้โอเคนะฮะ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปเราก็ไปในบ้านอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
เป็นไงบ้างบรรยากาศตอนที่ฝนตกตอนแรกรู้สึกว่ามันจะเล่นยากเพิ่มมากขึ้นไหม
ก็มันก็ไม่เป็นผลดีกับเรา แล้วก็ไม่เป็นผลดีสำหรับเขาใช่ครับ มันก็ มัน ห้าสิบห้าสิบ อะครับ
อ่า
อา
ฝากอะไรถึงกองเชียร์วันนี้ก็มาเยอะนะประมาณสามร้อยคน็
ก ขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับที่มาดูแล้วก็เชียร์อยู่ที่ เอส ซี จี
เออใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันพุธมามาร่วมเชียร์กัน เก็บ บุรีรัมย์ให้ได้ครับ
คราวหน้าขอแรงใจนะฮะเพราะว่าของเขาเสียงเขาดังมากเลยของเราต้องดังมากกว่าเขานะ
ผมว่าน่าจะเต็มสนามอะครับ วันพุธน่าจะเต็มสนาม
เป็นอีกหนึ่งเกมที่กวินและแผงหลังและเพื่อนร่วมทีมหลายๆหลายคนเล่นดีมากๆ
ครับ ก็ <chuckles> คือก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ที่ช่วยกันเล่นในเกมนี้คือ คือมาเยือนบุรีรัมย์ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็คือมาเล่นสถานการณ์ที่กดดันมากๆด้วย ก็ก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคน ขอบคุณสตาฟโค้ชแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ที่ตามมาเชียร์พวกเราครับผม ผมรู้ว่าว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีมีปัญหากันก่อนหน้านี้ แต่ว่าก็ยังตามมาเชียร์กันเยอะแล้วก็ขอบคุณที่กองเชียร์ที่คอยส่งกำลังใจจากทางบ้านมาด้วยครับ
ครับเจอสถานการณ์ฝนตกก่อนเกมหนักใจไหม
ก็มีครับมีเพราะว่าฟุตบอลลูกนี้มันมันจะต่างกับกับของ Nike ตรงที่ว่าถ้าโดนฝนมันจะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง ก็ก็ดีที่ผ่านมาได้ครับผม <chuckles>
ครับผมแล้วสกอร์ศูนย์ศูนย์โอเคไหมครับสำหรับเรา
โอ้พูดถึงโอเคไหมก็ก็โอเคครับแต่ผมว่าผมว่า คือคือคือเราก็ไม่สามารถที่จะเสียประตูในบ้านได้ในแมตช์หน้าที่ต้องเจอเพราะว่าถ้าสมมุติเราเราเราพลาดไปเสียประตูในบ้านเนี่ยคือคือเราเจองานหนักแน่คือแมตช์หน้าเราก็ต้องพยายามพยายามวางแผนรัดกุมให้ดีแล้วก็มีสมาธิมากๆครับผม
ครับฟอร์มของตัวเองเป็นไงบ้างจากที่พี่สังเกตดูทั้งเกมจะเห็นว่าวันนี้จังหวะการออกมาตัดเกมของตองเนียบมากรวมไปถึงการชกจะไม่เน้นรับเลยเพราะ ฝนมันเปียกรวมพอใจฟอร์มตัวเองไหม
ก็ ก็โอเคครับส่วนหนึ่งก็โอเคที่ก็ดีใจที่ทีมไม่เสียประตูอยู่แล้ว แล้วก็ ก็อย่างที่บอกว่ากองหลังก็ช่วยได้เยอะ
อืม
ครับผมส่วนตัวก็พยายามจะมีสมาธิทุกเกมครับก็ ก็อันอยากจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับผม
ครับผมก็ยังไงก็ต้องขอบคุณกองเชียร์นะครับได้ข่าวว่าบางกลุ่มรถเสียตามมาครึ่งหลังก็ยังมาจริงๆถอยกลับไปกรุงเทพมันจะง่ายกว่านะ
ฮะก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ไม่ว่าจะตามมาเชียร์หรือว่ารถเสียหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ที่คอยส่งกำลังใจมาจากทางบ้านด้วย พวกผมสู้เพื่อแฟนบอลบอกได้คำเดียวครับผมก็คือพวกเราทุกคนทุ่มเทเพื่อสโมสรเพื่อแฟนบอลทุกคนก็ยังไงทุกๆแมตช์ก็อยากจะให้ตามไปเชียร์กันแล้วพวกเราตลอดครับผมก็ยังไงขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ